ครับก็สวัสดีมิตรรักแฟนซีทุกท่านนะครับ วันนี้เซลบอยมาส่งมอบรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5D Series รุ่น 5040D นะครับ 40 แรงม้านะ อันนี้ลูกค้าก็ซื้อสดผ่านธกสนะครับ นี่ใช้เวลาไม่กี่วันเพราะลูกค้ามีเครดิตอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ลูกค้าจองในกิจกรรมไลฟ์สดของจอห์นเดียร์ครบรอบ 10 ปีนะฮะ ได้ส่วนลดพิเศษอีก 20,000 บาทนะครับผมฮะ นี่ก็ซื้อ รถที่ AC Tractor ครับก็แถมอุปกรณ์ครับไปมีด้านหน้ากับผานนะฮะ ในราคาพิเศษครับ 540,000 บาทนะฮะอันนี้ เคสนี้เฉพาะลูกค้าที่จองในงานไลฟ์สดไปแล้วนะฮะ ส่วนลูกค้าที่ซื้อปกติก็ในราคาที่ 560,000 บาทนะครับ อันนี้มาส่งคุณพ่อจะการนะครับผมฮะ จากอำเภอกู่แก้วนะครับผม จะทำพิธีเอารถเข้าบ้านนะฮะ นี่ทำพิธีเอาเข้าบ้านก่อนครับ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจครับก็ติดต่อได้ที่ AC Tractor สำนักงานใหญ่อุดรธานีนะครับผมฮะ ที่ตำบลตูมใต้ครับอำเภอกุมภวาจังหวัดอุดรธานีนะฮะ สนใจครับติดต่อได้ที่ 0880341114 ครับแล้วก็ ติดต่อเซบอยได้ที่ครับ 0963830670 นะครับ ก็อยากได้จอห์นเดียร์รุ่นไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ อย่าลืมเลือกเราครับ AC Tractor ครับผมจอห์นเดียร์